ท่าที่หนึ่งท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อคอ ท่าเตรียมยืนแยกเท้าระดับหัวไหล่ เหยียดมือขึ้นข้าง ใบหู พับข้อศอก ฝ่ามือ อยู่ทับใบหู แล้วเอียง สลับซ้ายขวานะคะ โอเค ท่าที่สองท่ายืดเหยียดปลายแขน เหยียดมือไปด้านหน้า มืออีกข้างหนึ่งจับปลายนิ้ว แล้วดันเข้าด้านใน นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบประมาณสิบวิ ทำสลับซ้ายขวานะคะ นับประมาณสิบวิ ต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะเหยียดมือเหมือนเดิมพับข้อมือลงมืออีกด้านหนึ่งกด สลับกันค่ะ โอเค ท่าที่สามชื่อท่าเอียงตัวค่ะ ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ เอียงไปด้านข้าง นับค้างไว้สิบวิ สลับซ้ายขวานะคะ แล้วกลับท่าเตรียม ท่าที่สี่ท่าพาดแขนด้านหน้า ค้างไว้ประมาณสิบวินะคะ สลับซ้ายขวา ถ้ามือซ้ายพับมือขวาจะต้องดันข้อศอก แล้วกลับสู่ท่าเตรียมค่ะ ต่อไปเป็นท่าพับศอกมือดึงค่ะ ยกมือขึ้นเหนือศีรษะพับข้อศอกมืออีกด้านหนึ่ง ดันข้อศอกลง นับค้างไว้สิบวิ ซ้ายขวาเหมือนเดิมนะคะ พับข้อศอกลงมืออีกด้านหนึ่งดัน โอเคท่าเตรียมค่ะ ต่อไปเป็นท่าพนมมือเหยียดแขนเหนือศีรษะ นะคะ ขึ้นช้าๆแขนตึง นับค้างไว้สิบวิ แล้วก็ลงท่าเตรียมค่ะ ต่อไปเป็นท่าประสานมือเหยียดแขนห่อไหล่ มือทั้งสองประสานกัน แล้วเหยียดตึงไปด้านหน้า นับสิบวิ แล้วกลับท่าเดิมค่ะ ต่อไปเป็นท่ายกแขนขึ้นด้านหลัง มือจับประสานด้านหลังนะคะ แล้วแขนตึงยก นะคะยก ตามองตรงด้านหน้านับสิบวิในใจค่ะ กลับสู่ท่าเตรียม โอเค ไปนะคะท่าที่เก้าเป็นท่าเท้านำเท้าตาม เท้าซ้ายอยู่ด้านหน้าเท้าขวาอยู่ด้านหลังงอตัวให้เท้าหน้าตั้งฉาก เหยียดเฉพาะเท้าหลัง แล้วกลับสู่ท่าเดิมค่ะ ค่ะท่าที่หนึ่งเป็นท่าเหยียดหัวไหล่ ทำสลับซ้ายขวานะคะ แล้วกลับสู่ท่าเดิม ท่าที่สองนะคะมือประสานเหยียดตึงไปด้านหน้า ดึงมือเข้ามา แล้วเหยียดอีกครั้งหนึ่ง เหยียดขึ้นด้านบน นับในใจสิบวินะคะประมาณสิบวิ แล้วกลับสู่ท่าเดิมค่ะ ท่าต่อไปค่ะเหยียดมือไปด้านหน้า มืออีกข้างหนึ่งจับปลายนิ้ว แล้วดันเข้าด้านใน สลับกันนะคะพร้อมกับกด ลง ทำสลับซ้ายขวานะคะ พับ อ่าต่อไปนะคะโอเคท่าต่อไปนะคะเป็นท่ายืดเหยียดต้นคอนะคะ ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ พับข้อศอก เอามือดันลงข้างช้าๆนะคะ สลับซ้ายขวา ทำช้าๆนะคะมือกดลงช้าๆ นิ้วโป้งนะคะดันขึ้น โอเค ท่าต่อไปนะคะเหยียดจับปลายเท้า ช้าๆนะคะ ให้ข้างหลังตึง แล้วกลับสู่ท่าเดิม